ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ จากบ้านสวนกิโลห้าค่ะ ผักเป็ดญี่ปุ่นค่ะ หรือ watercress ที่เราเรียกกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ watercress ใบจะเล็กค่ะ แล้วชอบน้ำแต่อันเนี้ยคือผักเป็ดญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งปรุงอาหารได้หลากหลายเช่นกันนะคะ ทางบ้านสวนกิโลห้าค่ะ ได้ทดลองนะคะ ได้ทดลองทำหลากหลายเลยค่ะ นอกจากเอามาต้มผัดแกงทอดแล้วนะคะ ชุบแป้งทอดแล้วเอาไปยำอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็เอามาแปรรูปเป็นหมั่นโถซาลาเปา เอามาเพิ่มสีสันให้กับแป้งนะคะ ซึ่งสกัดเอาน้ำแล้วไปนวดแป้งค่ะ แล้วอบชีสได้ด้วยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน สลัดโล ซึ่งเอาไปประยุกต์ได้หมดเลยค่ะ แต่วันนี้มาแนะนำการปลูกก่อนนะคะ แปรรูปเดี๋ยวทยอยลงคลิปให้ทีละอย่างนะคะ วันนี้เรามาดูคลิปปรุงดินกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าปรุงดิน วิธีปรุงดินของบ้านสวนกิโลห้าค่ะ พื้นที่เล็กๆค่ะ ประมาณสองเมตรห้าสิบนะคะ ก็ปลูกผักพวกนี้ได้แล้วค่ะ บนปูนซีเมนต์ด้วยนะคะ เป็นบ่อจระเข้เก่าค่ะ ซึ่งเรานำมาเป็นพื้นที่ปลูกผักค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า watercress ในพื้นปูนซีเมนต์ของเราจะงามขนาดไหน เนี่ยค่ะ ที่อยู่ในปูนซีเมนต์แล้วเราเด็ดออกมานะคะ วันนี้เราปรุงดินที่ให้ดีแล้วเราก็เอาลงไปปลูกกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่นะคะเราซื้อดินสำเร็จรูปมาค่ะ ที่เขาปรุงมาแล้วนะคะ จะมีขุยมะพร้าวแกบดำแล้วก็ดิน เราเอาดินหนึ่งถุงนะคะ ประมาณหกกิโลกรัมนะคะ มาผสมกับปุ๋ยหมักพืชสดของเราหนึ่งกิโลกรัมนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันและราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ หรือน้ำหมักสังเคราะห์แสงที่เราหมักกันเนี่ยค่ะ แล้วก็ราดรดให้ทั่วนะคะ อัตราส่วนที่เราผสมนะคะ จุลินทรีย์หนึ่งลิตร ผสมน้ำยี่สิบลิตรนะคะ แต่ถ้าเราปรุงดินน้อยเราก็ไม่จำเป็นต้องราดหมดลงไปทั้งยี่สิบลิตรนะคะ ดูพอชื้นค่ะ แล้วหมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือเกินกว่านั้นได้นะคะ ที่เราหมักเกินกว่านั้นนะคะ เรามาดูกันค่ะนะเนื้อดินจะเป็นยังไงคะ นี่ค่ะ เนื้อดินที่เราหมักเกินกว่านั้นนะคะ จะได้ประมาณนี้ หรือถ้าเราเอาดินเปล่าๆนะคะ ผสมกับปุ๋ยหมักพืชสดค่ะ ดินหนึ่งส่วน ผสมปุ๋ยหมักพืชสดหนึ่งส่วนก็ได้เหมือนกันนะคะ จะได้ดินร่วนแบบนี้ค่ะ หมักทิ้งไว้นะคะ ต้องเกินหนึ่งอาทิตย์ขึ้นไปนะคะ แล้วเอาลงกระถางค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะคะ ผักกระถางค่ะ ที่เราใช้ดินที่เราปรุงไว้หมักไว้ปลูกนะคะ ใบเขาจะอ่อนสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวไปดู watercress ในบ่อจระเข้กันค่ะ watercress ในบ่อจระเข้ที่พื้นเป็นปูนซีเมนต์ค่ะ รอบๆก็เป็นปูนซีเมนต์ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเราปลูก spinach ไว้ด้วยผักโขมป๊อปอายนะคะ แต่เขาจะโตช้าค่ะตัวนี้ ปลูกพร้อมกันนะคะ watercress โตแล้วค่ะ ผักโขมก็โตแล้วนะคะ ผักโขมไทยค่ะ สามารถปลูกได้เหมือนกันนะคะ watercress เป็นพืชที่ปลูกง่ายและแปรรูปได้หลากหลายนะคะ เพื่อนๆติดตาม Penrung นะคะ บ้านสวนกิโลห้าแล้วจะเราจะเอางานแปรรูปมาลงคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะ มือใหม่หัดทำนะคะ เกษตรอินทรีย์ค่ะ ติดตาม Penrung ได้ในช่องของ Penrung ค่ะ ทางหน้าเพจ Facebook และ YouTube นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เราจะมีคลิปเกี่ยวกับการปรุงอาหารมาจากผักที่เราทำกันนะคะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ